เดินมา ดูชายหาด จริงๆจะมาเช้ากว่านี้แต่ว่า ตื่นมาแล้วมันมืดตื้อๆเลยอ่ะไม่กล้าเดินมาก็เลยเอาไว้ก่อน ไม่รู้จะได้ยินเสียงคลื่นเคลื่อนอะไรชัดเชิดแค่ไหน นะคะ อุ๊ยเมื่อกี้อารมณ์เสียมีหมาดำอยู่ตัวหนึ่งก็โอเคนะมันกระดิกหางวิ่งมาเนี่ยจะให้ฉันทำยังไงอะรอมันวิ่งมาหาอย่างเงี้ยเหรอกระดิกหางอยู่แต่วิ่งพุ่งมาหา อย่าง มีเลสใน ไม่เชิงวิ่งพุ่งมาอย่างน่ากลัวแต่ค่อยๆตะล่อมตะล่อมเอ้ยมันคลื่นใหญ่และสูงมากเว้ยมันจะมาถึงตรงอีฉันด้วยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว อะไรอ่ะแค่นี้ก่อนเหรอ อ่ะให้เห็นเขาอีฉัน